โอ้ย everybody แหละ can cook ป้าเอ้ยอย่าย่องและข่อยเขิน
Mm.
Here. What you do here? What happened?
I cut with my
อาหารเขาก็จะแกะพวก พวกมักตรงมักแตง เสร็จแล้วค่ะ ข้าวผัดกุ้งเนาะ
Charbon, yes. Charcoal, it's charcoal.
เละ
สวัสดีครับพี่น้องชา Mooney waiting for my lunch. I have time and I will show you something interesting that you can buy, which is very, very good. It's the night cream, and which is made, it's a box, and it's made uh, with two little things. One is cucumber and one is turmeric. The cucumber one, I will show you, green, and the turmeric, which is orange color.
These cream are really excellent. I never believed that in the beginning because, you know, women, they use a lot of cream. But my wife had some spot on the side and now she's using that many, many times and the spots are disappearing. So it's a very good product. And if you use also the detox at the same time, then that wash inside your body and you will be absolutely looking gorgeous all the time. I advise you to buy this product. Cap cap.
ข้าวผัดนะคะ เอากุ้งใส่ก่อน ไอเคยเห็นงานร้านอาหารเนาะ ไอเคยเห็นเขาเจ้าเฮ็ดนะ ใส่อย่างนี้เนาะ ประดับข้างหน้า ใส่ข้าวผัดลงไป ออเดอร์เท่าไหร่คะ ร้อยยี่สิบค่ะ ถ้าเป็นร้านอาหารเนาะ เน้นนะคะ เน้นอย่างนี้ แต่ว่าจานอยู่ร้านอาหารมันก็จะเป็นจาน เอ่อ ถ้วยเล็กๆเนาะ มันก็จะพอดีที่เขาเจ้าสั่งพอดีเลย แต่นี่มันไอ้บ่มีถ้วยน้อย เน้นอย่างนี้ มันก็จะพอดีนะคะ เทลงจานโรย เลย โรยไปซะ วันนี้ป้าจะกินเป็นอาหารง่ายๆอีกแล้วนะคะ เนื้อบด กินยากบ่ได้เด้อ แค่นี้นะคะ อาหารเขาก็จะแกะพวก พวกมะตงมะแตงเนาะ เราแกะไม่เป็น เสียบโหระพาลงไป ก็จะโอเคนะคะ พร้อมเสิร์ฟ
Mm. I have again some nice rice. Mm. So it's a, you made a special hamburger, minced meat. Mm. It's good, the meat. Mm.
อร่อยไหมคะ
No.
เนื้อบดผัดกับ เนย
You are excellent cook, I tell you.
โอ้ย เอมบอดี้บอดี้แหละแคนคุกปลาเอ้ยย่าย่องและข่อยเขิน
Mm. I remember somebody
ten year ago.
who was unable to cook, but now you are a good, good chef. Huh? But nothing. Good. Perfect.
<laughs> And what is what is here? What you do here? What happened?
I cut with my razor. <laughs>
<laughs> Okay, bye. I will let you eat now. So
So thank you, Pinocha, for watching.
ขอบคุณครับ
I cannot eat peacefully now. Not a single day.
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
Bye bye. <laughs>
สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้อาสิเฮ็ดเมนูต้มไก่ใส่น้ำปลาแดกนะแต่ว่าขาตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ยบ่มีเท่าที่มีแล้วกันข่อยบ่แซ่บข่อยแซ่บยายลงมือเลยค่ะเมื่อวานไอไปย่างมาไอไปเจอนี่มันเป็นสมุนไพรได้ยายใบม่อนใบม่อนต้มใส่น้ำเนาะนี่น้ำเด้อเพราะว่าไอสิเฮ็ดแจ่วนะคะน้ำพริกกุ้งเสร็จแล้วค่ะมาจ้ะซดน้ำปลาร้าอร่อยอร่อยไม่มีหอมเท่าที่มีไก่ต้มน้ำปลาร้าค่ะแจ่วกุ้งวันนี้ไอมีทั้งข้าวเจ้าทั้งข้าวเหนียวนะคะเพราะเป็นข้าวเหลือมาสองข้าวเหลือเมื่อวานมาค่ะทุกคนข้าวจนแห้งผักหลายคือเก่าแจ่วกุ้งคุยก่อนเถอะหิวข้าวคักขนาดเลยตอนนี้ขออนุญาตกินแบบแซ่บๆกันเด้อจากว่าพื้นให้ฟัง อือหือ ลูกค้า สั่งของ สั่งได้ตลอดนะคะ อืมบ่มีน้ำจิ้ม ส้ม ข้าวแข็ง ข้าวเจ้าดีกว่านะ มันต้องเป็นแจ่วพริกผง จังหน่อยก่อน หิวแล้ว ข้าวเจ้าบอกค่อยเข้าฟืนกินข้าวเหนียวก็เถอะ เสียงสดหอดประเทศไทย มีคนคนถามมาหลายว่า อายกับแม่ใหญ่นั่นเป็นแนวใด หลังจาก ก่อสงคราม เว้นเราออกจากเฮือนเลย ส่วนคลิปตัว เทียบอกว่าเรามา ตัดหญ้านะ เทียกินพิซซ่าเป็นคลิปตอนที่ ยังไม่ได้เกิดเรื่องเลยจ้ะ ถามว่า แล้วพยายามเพิ่นสิจ้างต่อบ่อันนี้ก็มันก็เป็นอายบ่กล้าบอกเพิ่นดอกจ้ะ มันก็เป็นเรื่องของเพิ่นเนาะเพิ่นเป็นผู้ใหญ่อะนะ นั่นแหละค่ะ ใบหม่อนนี่มันแซ่บ หวาน เอามันหน่อยโพด สดบ่ดังมันบ่แซ่บ ผักเหลือ แกงไก่โบราณแม่นไหมนะกินกับแจ่วอย่างก็คือกินกับแจ่วผงเข้ากันดีๆแต่กินกับแจ่วแบบ ถ้าเป็นแจ่วส้มก็ได้อยู่ คือ แจ่วต้มน้ำปลานะอืม เพราะว่า เขาต้มใส่แต่ปลาแดกเนาะ เขาต้องจำแจ่ว อ้ายบ่ได้เห็นเพิ่นออกจากเฮือน นานแฮงแล้ว อ้ายก็บ่เข้าใจว่าเป็นหยัง หรือเรารู้จักหยังบ่รู้ อืมบ่เห็นเลยปกตินี่เราสิย่างผ่านหน้าเฮือนเอาไปเอาหมา ของเฮือนหลังนั้นไปออกกำลังกาย นี่บ่พอเลยเฮีย ขึ้นไป หมดแล้ว ข้าวค่อย เข้าใจนะ เดี๋ยวให้เบิ่ง พี่น้องเห็นข้าวอยู่นี่บ่เมื่อกี้นี่ บ๊ายบายแล้ว กลับมาหิว อ่อน เมื่อกี้นี่ก็จัดพิซซ่าไปแล้วเด้สองชิ้น พิซซ่าเหลือ ฮ้อน บางเทื่อเด้อ เพื่อที่จะคลิปคลิปหนึ่ง ง่ายเลย แม่นอยู่ว่าแค่นั่งกินไอ้บอกเลย มันบ่แม่นเรื่องง่ายเลยเฮ็ดคลิปเด้อ ยายไอ้คือใจดำแท้ไอ้คนบ่ป้อนเจ้า เอาใหม่มาสิอิ่มมะยาย คำนี้เพื่อเจ้าเด้อยายเด้อมาเด้อมากินกับอายเด้อ มาค่ะ รุนแรง ของกินลายมันก็แบบนี้แหละ ลืม กินน้ำเด้อ โอเคพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้นะคะไอขออนุญาตไปก่อนนะคะ แรกๆว่าสิกินข้าวเจ้าเดี๋ยวไอสิเบิ่งว่าตอนนี้ข้าวเจ้าอยู่ไส บ๊ายบายขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ มาเด้อผู้ใดอยากเฮ็ดบุญกองข้าวนำข่อยมาจ้าห้าบาทสิบบาทว่ากันไปเนาะ คนละเมื่อยนำ หิวก็จนเศร้าหิวหุ้ย